ธรรมะเนี่ยจะเลือกยังไง พระพุทธเจ้าบอกมหาชนจะเดินตามที่พุทธเจ้าสรรเสริญ เราก็เลยต้องมาดูว่าพระพุทธเจ้าสรรเสริญอะไร อาตมาก็ทำรวมธรรมะที่พระเจ้าสรรเสริญไว้ให้ คือมรรควิธีที่ง่าย อีกอย่างหนึ่งคือ อานาปานสติ อานาปานสติพระเจ้าสรรเสริญขนาดนำชื่อของพระเจ้าไปไว้เป็นชื่อมรรควิธีนี้คือ เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต อริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคล ดังนั้นเราก็สอนนักเรียนด้วยการให้เสพพบธรรมะเลย นะเจริญอานาปา จึงบอกว่าขอแค่หนึ่งหรือสองนาทีเพราะพระเจ้าขอแค่ลัดนิ้วมือ เห็นไหมว่าพระเจ้าเนี่ย สอนง่ายบอกง่ายและเป็นความจริงไม่มีการพูดเอาใจใครพระอรหันต์ไม่พูดเอาใจใครแล้ว พูดแต่ความจริง นะไม่พูดประจบประแจงใครนะ นะ นะเพราะนั้นเราก็สอนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้ เขาท่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาท การที่คนคนหนึ่งจะใคร่ครวญธรรมะได้พระพุทธเจ้าบอกว่า ต้องสร้างเหตุคือให้จำการที่เขาจะจำได้ต้องสร้างเหตุคือให้เขาฟัง หรือให้เขาเสพคบ นะ การฟังธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำการทรงจำจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม เมื่อใคร่ครวญแล้วธรรมะจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจะเกิดขึ้นไล่ตามลำดับไปสิบสองขั้นตอนคนคนนี้จะรู้ตามซึ่งสัจธรรม ในที่สุด ดังนั้นเราก็สร้างเหตุให้ นักเรียนเนี่ย มีการทรงจำคำศาสดาของตัวเองได้ และบทเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงสาธยายด้วยพระองค์เองก็คืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทนี้เองแผ่นเดียวไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้วจบแล้ว